ครับสวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคมนะครับใน ภาพการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเอเชียเมื่อวานนี้นะครับก็เคลื่อนไหว บวกลบค่าเข้านะครับโดยในส่วนของตลาดหุ้นจีนนะครับก็ปิดปรับตัวลงเนื่องจาก ความวิตกกังวลเกี่ยวกับข่าวรัฐบาลจีนนะครับเดินหน้าควบคุมธุรกิจในหลายภาคส่วนนะครับล่าสุดมีแนวโน้มจะควบคุมธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็กดดันตัว ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับปรับตัวลงไปลบ 0.31% ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับก็ปิดลบตามทิศทาง ตัวตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อคืนวันที่ 4 สิงหาคมนะครับหลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนนะครับที่น่าผิดหวังในเดือนกรกฎาคมนะครับฮั่งเส็งปิดปรับตัวลงไปลบ 0.84% นะครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับก็ปิดปรับตัวขึ้นได้แรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งนะครับของบริษัทจดทะเบียนญี่ปุ่นเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็แรงซื้อ หุ้นกลุ่มเทคนะครับได้ช่วยหนุนตลาดด้วยนะครับโดย ตัว ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก 0.52% เกาหลีใต้นะครับก็ปิดปรับตัวลงเนื่องจากมีการขายทำกำไรนะครับหลังตลาดปิดในแดนบวก3วันติดต่อกันนะครับเงินวอนอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยลบ 0.13% ด้านตลาดหุ้นอินเดียนะครับก็ปิดบวกกว่า100จุดนะครับเป็นการปรับตัวขึ้นเป็นวันที่4ในเมื่อวานนี้นะครับขณะที่นักลงทุนก็จับตาการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางอินเดียในวันนี้นะครับ หุ้นกลุ่มเทคนะครับพุ่งขึ้นนำตลาด ตลาดหุ้นอินเดียปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก 0.23% การเคลื่อนไหวในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็ปิดบวก ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่เป็นวันที่4ติดต่อกันนะครับได้แรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนนะครับแม้หุ้นกลุ่มเหมืองแร่และกลุ่มค้าปลีกปรับตัวลงก็ตามนะครับโดย ในส่วนของดัชนี Stoxx 600นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก 0.37% นะครับ CAC 40 ของฝรั่งเศสนะครับบวกไป 0.52% นะครับ DAX เยอรมัน บวกไป 0.33% นะครับแล้วก็ฟุตซี่100นะครับของอังกฤษ ติดลบนะครับลบไป 0.048% ด้านตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ ตัวดาวโจนส์นะครับปิดพุ่งขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับขณะที่ ดัชนี S&P 500 และ NASDAQ นะครับปิดทำ New High ขานรับ ผู้ขอรับ สวัสดิการว่างงานนะครับที่ปรับตัวลดลงใน สัปดาห์ที่แล้วนะครับรวมทั้งผลการที่แข็งแกร่งนะครับของบริษัทจดทะเบียนขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับประจำเดือนกรกฎาคมที่จะรายงานในคืนนี้นะครับ โดยดาวโจนส์นะครับปิดบวกไป 0.78% S&P 500 บวก 0.6% แล้วก็ NASDAQ นะครับบวกไป 0.78% ด้านทิศทางเซ็ตนะครับเมื่อวานนี้ก็ ปรับตัวลงนะครับปัจจัยกดดันหลักก็ยังมาจากในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับที่จำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังพุ่งขึ้นอยู่ในระดับสูงแล้วก็ตัวค่าเงินบาทนะครับที่อ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ ก็กระตุ้นแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะครับโดย นักลงทุนต่างชาติก็ขายสุทธิไปกว่าประมาณ 5,000 ล้านบาทนะครับ ส่วนนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับซื้อสุทธิเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ200กว่าล้านบาทนะครับมาในวันนี้นะครับก็มอง ตัวการเคลื่อนไหวนะครับจะเป็นการแกว่งในกรอบนะครับระหว่าง 1514 ที่เป็นกรอบล่างนะครับแล้วก็กรอบบนก็คืออยู่ที่ 1548 โดย sentiment บวกของตลาดต่างประเทศนะครับจะช่วยหนุนตลาดอย่างไรก็ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในประเทศนะครับก็ยังเป็นปัจจัยกดดันหลักอยู่นะครับทำให้กรอบบนจำกัด กรณีต่ำกว่า 1514 นะครับที่เป็นจุดต่ำเดิมก็จะเป็นสัญญาณลบต่อแล้วก็มีความเสี่ยงลงหาระดับ 1,500 จุดนะครับ ประเด็นสำคัญอื่นนะครับก็มีสาธารณสุขนะครับคาดยอดผู้ป่วย โควิดใน ต่างจังหวัดนะครับจะสูงสุดในอีก2สัปดาห์นะครับหลังประชาชนเกือบ 100,000 รายนะครับก็เดินทางกลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนเดิมนะครับ ก็ ติดตามในส่วนของจังหวัดพื้นที่สีแดงนะครับที่อาจจะกลายเป็นสีแดงเข้มนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยที่ยังเป็น ปัจจัยลบกดดันหลักต่อตลาดอยู่นะครับ